รับสิอ้วน
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ยังคุยกันไม่จบเลย
อ๋อ กินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
รีบมาไปไหนคะ
กินแล้วข้าวแล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ค่ะพรุ่งนี้นะคะจำรักเข้ามาให้ด้วยเนาะยอด3,000นะคะ
ไม่เอาเมื่อเช้ากินเมื่อเช้ากินกะเพราหมูกรอบไม่เอา
มีปัญญาจ่ายเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะ ปัญญาจ่าย 3,000ด้วยนะคะพี่
อ๋ออาบน้ำแล้วครับอาบน้ำแล้ว
ค่ะเข้าใจค่ะพี่เนาะ
ครับ ครับอ๋อ
พี่เป็นคนหรือควายเนี่ย
เอาตอนนี้กินกับ
พี่เป็นคนหรือควายเนี่ย
อ๋อเมื่อเช้ากินนี่ไปข้าวต้มไม่ได้กินกะเพรา
อ๋อเหรอคะพี่กินขี้เนาะ
เอออ๋อตอนนี้ก็
อ๋อเหรอคะพี่กินขี้นะอ๋อ
กำลังจะนอนกลางวันเออ
ค่ะกินขี้แทนข้าวเนาะดีมากเลยค่ะพี่
กำลังจะนอนกลางวัน อืมอืมอืมก็เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปนั่นอยู่เออไปเดินเล่นอยู่
ยังไงก็สำลักเข้ามาให้ด้วยเนาะถ้าไม่อยากให้เราเปิดข้อมูลดูในข่าวบ้างนะคะว่า
อืม อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเขาไม่จ่ายหนี้นะคะ
อ๋อผสมเหรอ
หน้าด้านมากทั้งผัวทั้งเมียเลยนะคะ
ผสมที่ขายน้ำพริกนะนะอ๋อแกตายแล้วเหรอ โอ้โห
ค่ะพี่เหรอตายอ่ะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ
พี่ใกล้จะตายแล้วนะคะพี่
ตายละ เอ้ยเออจริงเหรอ เออนี่หมาที่บ้านนี่ก็เริ่มป่วยแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเออ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ
พี่เหรอคะป่วย
เออเออเออเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าก่อน
ดูด้วยนะคะพี่
อืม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 
เดี๋ยวหนูส่งข้อมูลให้พี่บ้างนะ
อ๋อ
เพื่อนอะไรเนี่ยโอ้ทนาย เพื่อนไหมโอ้
ไม่เอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่ชอบกิน
เป็นทนายเหรอเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่ชอบกินอูตายไม่อร่อยมันเผ็ดไปหน่อยนะ เออทำเออเออไม่เอาไม่เอาไม่ชอบกินมันเผ็ด
อ๋อเหรอคะ เหรอคะ
เออเออ
ควายแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้แก๊งสามช่าไม่ชอบด
เป็นควายแน่ๆเลยฟังคนละเรื่องแล้วนะพี่
ู ดูเป็นต่อดีกว่าเป็นต่อสนุกกว่า
ไป
ทำไมเขาพูดคุยด้วยคะ
ฟังหมาที่บ้านด้วยนะ
อ๋อ
พี่ไปดูหมาที่บ้านด้วยนะ
ไม่ได้เข้าเลยกรุงเทพช่วงเนี้ยเอออยู่แต่บ้านเนี่ย เออเออ
พูดมาสิคะพูดอะไรอย่าพูดอะไรพูดมาค่ะ
อ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
ทำไมพูดได้แค่นี้หรอคะ
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง เข้าใจตรงกันแล้วเนาะ
เตรียมรับมือนะคะพี่เนาะเตรียมรับมือด้วยนะ
อ๋อ วัคซีนฉีดมาสองเข็มสามเข็มอยู่เลยไม่ได้ฉีดเข็มสี่เลย
ทำแบบนี้
เปิดฟังแล้ว
โอ้เว้ย